สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนพี่ดานะคะ
แล้วก็พี่อีฟนะคะจาก knockout.economics นั่นเองค่ะ
พี่ดาเชื่อว่าตอนนี้น้องๆนะคะ ใกล้จะปิดเทอมกันแล้วนะคะ
อืม
วันนี้นะคะคลิปเนี้ยพี่ดาอยากจะมานำเสนอปิดเทอมยังไงให้ productive เนาะ
อืม
เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนนะคะ จะพูดกับพี่ดาบ่อยๆเลยตอนเปิดเทอมว่าเฮ้ยพี่ดาปิดเทอมที่ผ่านมาไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร
คือมันผ่านไปเร็ว เออ
รู้สึก waste มาก ๆ เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราอยากจะนำเสนอวิธีปิดเทอมยังไงให้ productive ค่ะ
Productive มากที่สุดนะคะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
แต่เป็น productive ที่ไม่เนิร์ดด้วยนะ
ไม่เนิร์ด ไม่เนิร์ดนะ productive ยังไงไม่เนิร์ดนะ
ไม่เนิร์ด อ่า
อย่างแรกเลยนะคะ เราอยากนำเสนอน้องๆนะคะ ให้ลองไป volunteer แล้วก็ไปหา internship ดูค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ
อืม
น้องๆที่กำลังจะขึ้น year 12 แล้วก็ year 13 นะ จะเป็น period ที่เราต้องค้นหาตัวตน
อืม
ก็คือเราจะเลือกเรียนคอร์สอะไรดีอะในมหาลัยนะคะ
อืม
การที่เราไป volunteer ไป intern เนี่ย
อืม
ก็จะทำให้เราได้ discover ความต้องการของเราว่าเราสนใจในด้านไหนอาจจะไปฝึกงานในบริษัทที่เราอยากจะไปทำงานด้วย
อืม ใช
ลองดูนะคะ
่อืม
จะได้รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบค่ะ เพราะฉะนั้นปิดเทอมยังไงให้
ใช่
productive ข้อแรกก็คือให้ไป volunteer work or seek internship ค่ะ
ใช่ น้องๆหลายคนอาจจะถามว่า อ้าวพี่เราจะหาได้ยังไงว่าจะ volunteer ที่ไหนนะคะหรือว่าจะ
อืม
intern ที่ไหนดีนะคะ จริงๆ ตอนนี้คือ Google อะน้องแค่ search ว่า เอ้ย internship ปีไหนนะคะ
อืม
for student year อะไร จริงๆ มันขึ้นมาหมดเลยนะคะ
ดีมากๆอ่ะ
ดีมากๆ
ลองดู
ลองดูนะคะ กับข้อ 2 ค่ะเนาะปิดเทอมยังไงให้ effective อันที่ 2 ก็คือไปเที่ยวซะ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวซะนะเพราะการท่องเที่ยวเนี่ยอันดับแรกแน่นอนค่ะ
อืม
มันเป็นการ relax
อ่าใช่
มันเป็นการพักผ่อน
อืม
และนอกเหนือจากนั้นเนี่ย travel ในที่นี้ยังทำให้เรา discover ตัวเองต่างๆ มากมายนะ
อืม
เช่น หลายคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย อยากทำธุรกิจอะเพราะฉะนั้นพี่ยกตัวอย่างละกัน
อืม
May After You
อ๋อรู้จักรู้จัก
กว่าจะเป็น May After You วันนี้ได้เนี่ย
after you
คือเขาเกิดจากการที่เขาอยากทำร้านขนมก่อน
อืม
แล้วเขาก็จะหาเนาะไอเดียต่างๆ จากการท่องเที่ยวในแต่ละประเทศ ไปญี่ปุ่นไปไต้หวัน
อืม
ไปฮ่องกงอะไรเงี้ย
อืม
ไปดูธุรกิจต่างๆ ว่าในประเทศนั้นน่ะเขาทำกันยังไงบ้าง
อืม
จะได้เอามาปรับเข้ากับตัวเองได้
อืม
นี่คือประโยชน์จากการเที่ยวเนาะ
อืม อืม
หรือมีน้องๆอีกบางคนบางกลุ่มเหมือนกันที่ไปท่องเที่ยวในประเทศไทย
อืม อืม
ในจังหวัดเชียงรายใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
แล้วปรากฏว่าเขาก็จะไปเจอกลุ่มคนคนหนึ่งที่แบบ เฮ้ยทำไมดูความเป็นอยู่มันแตกต่างจากเราจังเลย
อ่าใช่ คนที่อยู่บนดอยอย่างเงี้ยค่ะ อืม
เกิด income inequality เกิดขึ้น เขาก็เลยรู้สึกว่าจุดประกายว่า
ใช่
เฮ้ย เขาอยากเรียนต่อด้านเนี้ย เพื่อจะแก้ไขปัญหาสังคมที่เกิดขึ้น
อืม
ก็เลยไปเรียนต่อได้
อืม
economics นี่เอง
ใช่ ซึ่งสาขาที่เขาเลือกน้องคนนี้นะคะ
อืม
ก็เลือกด้าน economic development นะคะ ก็คือเน้นการพัฒนาคนเพื่อ
อืม
reduce income inequality
อืม
นี่ก็คือเป็นการไอเดียหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากเรียนคอร์สนี้เนาะ ซึ่งมาจากการท่องเที่ยวนั่นแหละฉะนั้นการท่องเที่ยวไม่ได้แค่พักผ่อนนะ
ต้อง
แต่ทำให้เราได้ไอเดียในการทำธุรกิจ
ใช่
ได้ไอเดียเกี่ยวกับเรื่องคอร์สเรียนที่เราอยากจะเรียนได้ด้วยค่ะ
อืม ใช่ค้นพบตัวเองได้ด้วยว่าตัวเองต้องการอะไร
จริง
หรือเฮ้ย ฉันอยากที่จะเป็นอะไร อยากที่จะแบบเรียนอะไรนั่นเองนะคะ
อืม
อืม
นอกจากนี้นะคะ อีกทริปหนึ่งนะคะสำหรับปิดเทอมนี้นะคะ ก็คือ exercise ค่ะ
อืม
สำหรับน้องคนไหนนะคะ ที่อยากเปลี่ยน shape ตัวเองนะคะให้เปิดเทอมมาแล้วรู้สึกปังปุริเย่อ่ะ
อ่า เออมีซิกแพคสาวกรี๊ดอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะ
อืม ใช่ ปิดเทอมนี้นะคะ ถือเป็นโอกาสของเรานะคะ
อืม
ที่จะออกกำลังกายสร้างซิกแพคและสุขภาพที่ดีนะ
อืม ถูกต้อง
แล้วเปิดเทอมมาทุกคนจะตะลึงใน shape เรา
ฮะ เป็นแบบ new
เออเออเพราะว่า
new พิดาอะไรอย่างงี้เออ
เออเพราะว่าจะบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะมันเป็นช่วงปิดเทอมเนี้ยเปิดเทอมมาผู้ชายบางคนเขาแบบเป็นช่วงที่สูงเออเป็นช่วงที่แบบสูงขึ้นด้วยไงก็กลายว่าเฮ้ยแบบส่วนสูงก็ขึ้นซิกแพคก็มาเป็นไงคิดไหม
หล่อขึ้นเป็นกองเลย เออ อ่ะหล่ออีกอย่างงี้อ่ะ
เออ ก็กรี๊ดเลยเพราะฉะนั้นปิดเทอมนี้ออกกำลังกายนะจ๊ะเปลี่ยน
อืม
shape ตัวเองเปิดเทอมมาปังปุริเย่จ้าอืม
ใช่ อืม และประโยชน์ของการออกกำลังกายอีกข้อหนึ่งส่วนตัวคิดว่ามันทำให้เราอะมีสมาธิเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วงเปิดเทอมอะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเรียนได้ไวขึ้นแล้วก็มีสมาธิจดจ่อกับการเรียนได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ
อืมใช่ อืม ดีมากๆค่ะ
อืมและสุดท้ายนะคะไกด์สุดท้ายของเราก็คือในฝั่งของตัวดู Netflix ละกันเนาะจริงๆหลายคนน่ะรู้สึกว่าตอนนี้เขาก็กำลังทำอยู่แหละดู Netflix ถูกไหมพี่ไม่ได้ห้ามเพราะมันเป็นไกด์ที่บอกว่าไม่เนิร์ด
อ่า เออ เออเออ อ่า
แต่การดู Netflix ของเราจะให้เกิดประโยชน์ก็ต่อเมื่อเนาะเราพยายามหาหนังอะไรที่มัน inspire เรา
อืม
เนาะเช่นมันมีหลายหลายเรื่องว่าถ้าน้องๆหลายคนอยากเป็น entrepreneur อยากเป็น owner of business
อืม
ลองหาหนังซีรีส์ที่แบบพวก startup อะ
เออเคยดูไหมเกาหลีชอบมาก
เคยดูไหมมันจะเป็นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ย
เออ
pathway ของการทำธุรกิจอะ ตั้งแต่แบบ
อืม
day one อะเขาต้องไปเจออะไรหลายคนคือจะมองว่าทำธุรกิจแล้วสบายไงแต่หนังเรื่องนี้จะสอนเราว่าเฮ้ยเขาต้องเจออะไรกับมันบ้างเนาะอุปสรรคที่เขาต้องเจออะไร
อืม อื ม อืม
inspire เรา
อืม
มากขึ้นเนาะหรือหนังอีกเรื่องนึงก็คือ The Social Network
อืม
ที่จะแบบพูดเกี่ยวกับพวก documentary เกี่ยวกับแบบ Mark Zuckerberg อะว่าเขาสามารถที่จะ
อ๋อ
build ตัว Facebook เนี่ยได้ยังไงบ้างนั่นเอง
เออดีมากเลยนะเป็นการดู
อืม
Netflix ที่ได้ประโยชน์ด้วยนะ
เออแล้วก็สามารถที่จะแบบ search ได้เลยอะใน Netflix อะคือมีหมดเลยเออเด็กสมัยนี้คืออิจฉามาก
อืม อืม เออมีทุกอย่าง
ดูมีทุกอย่างนะคะอืมใช่
อ่ะแต่เราต้องเลือกนะเอาสิ่งที่มีประโยชน์ด้วยนะจ๊ะ
ต้องเลือกถูกต้องค่ะ
อ่ะและสุดท้ายนะคะเพื่อให้น้องๆเนี่ยเปิดเทอมมาแล้วไม่ blank แล้วก็ไม่บอกพี่ดากับพี่อีฟว่าเฮ้ยปิดเทอมที่ผ่านมาแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอะพี่อ่ะ
อื ม เออ ถูกต้องอ่ะ
สุดท้ายเราอยากนำเสนอให้น้องๆนะคะจัดสรรเวลาสักนิดนึงสำหรับการเตรียมตัวเนื้อหา
อืม
เนื้อที่จะเรียนต่อในปีหน้านะ
ถูกต้องค่ะ
ก็คือเรียนบ้างสักนิดนึง private ออนไล่น์สักนิดนึงนะจ๊ะเพื่อที่ทำให้เราเนี่ยนะคะมีความรู้ไปก่อนตอนเปิดเทอมแล้วก็จริงๆอย่างที่พี่อีฟกับพี่ดาเห็นตรงกันก็คือเวลาเราเรียนช่วงเปิดปิดเทอมเนี่ย
ใช อืม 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 อืม
มันไม่มีเรื่อง time pressure ใช่ไหมเราก็จะ
ถูกต้องไม่มีเรื่องเกรดมาเกี่ยวข้องอ่า
เออ เราก็จะเรียนรู้ได้แบบโอเคแบบรู้สึกหัวใจเปิดกว้างเรียนรู้ได้ซาบซึ้งกับเนื้อหามากขึ้น
ใช่ เข้าใจเพิ่มมากขึ้นคือเหมือนกับพอ่มันไม่มีเวลามา
ใช
pressure เนาะเขาไม่เข้าใจอะไร
อื ม
เขาแบบไม่ใช่ว่าแบบจะมาสคริปต์อะแต่เขาจะถามเราให้เขารู้สึกว่าอ๋อเขาเคลียร์จริงๆกับมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่
อันเนี้ยส่วนตัวจากเด็กที่แบบเรียนปิดเทอมเขาจะบอกเราเสมอเลยว่าเขารู้สึก effective มาก แล้วก็ happy มาก
อืม ใช
รู้สึก่แบบสามารถที่จะ broad idea ได้เยอะ มากๆค่ะกับช่วงที่เรียนปิดเทอม
ใช่ ใช่เพราะว่าปิดเปิดเทอมมามันก็มีการบ้านอะไรเงี้ยมี
อืม ถูก
personal statement ที่ต้องทำมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำนี่ก็เรียนได้ไม่เต็มที่
ถูกถูกถูก อืม ใช่ แล้วตัวเราเองในฐานะที่เราเป็นครูเนาะเราจะรู้สึกว่าพอปิดเทอมอะเราสามารถยกตัวอย่างให้เขาเพิ่มมากขึ้นได้
มีเวลา
เออทำให้เขาแบบเห็นโอ้ยเรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้เองชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้เองอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกเลยอะว่าเขาสนุกกับมันเพิ่มมากขึ้นแล้วเข้าใจกับมันจริงๆ
อืม เอาอยากเรียนแล้วทำไงดีคะ
เออ เออ
add ไลน์เลยค่ะ knockout.economics นะคะสามารถ book คลาสกันได้เลยนะคะสำหรับปิดเทอมนี้นะคะน้องๆคนไหนมีเวลาว่างวันไหนนะคะเวลาไหนก็ได้นะสามารถที่จะ
ใช่ อืม อืม อืม
book คลาสล่วงหน้าได้นะคะก่อนที่คลาสเราจะเต็มนะจ๊ะ
ถูกต้อง โอเคค่ะ
และเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะวันนี้ Knockout Economics by Kru P'Da และครู
ครูพี่อีฟค่ะ
ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย